สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสัมภาษณ์นักเรียนจากคลาสห้องแต่งตัวนะ วันนี้โค้ชอยู่กับคุณหมอเอฟเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ถามคำถามแรกก่อนทำไมคุณคุณเอฟถึงได้มาเรียนคลาสนี้คะ
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยมั่นใจกับการแต่งตัวเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอ้วนขึ้น
อืมอืมค่ะ
หุ่นเรามันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าอะไรมันก็คับไปหมด แล้วแบบเสื้อผ้าเยอะมาก ซื้ออะไรก็แบบใส่แล้วก็ดูไม่ค่อยสวยไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยอยากอยากจะมาได้ความรู้จากโค้ชอะค่ะ
โอเค แล้ววันนี้เรียนแล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะโค้ชแบบ <laughs> ให้ความเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็แบบไม่คิดว่าแบบโอ้โหคอร์สนี้จะแบบ exclusive มากๆแบบว่าใกล้ชิดกันแล้วแบบมีคำถามอะไรแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็ถามถามได้
ไปได้ไหมคะอืม ไปได้ อืมอืมเยี่ยมเลย
ค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณเอฟฝากถึงคนที่กำลังชั่งใจนะหรืออาจจะไม่มั่นใจแต่ก็ยังไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ถ้าถ้าใครยังไม่มั่นใจนะคะก็เอ่อลองลองดูนะคะก็อาจจะเก็บเงินอะไรเงี้ยก่อนถ้าเกิดว่าเอ่อติดขัดเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็ลองลองดูคลิปต่างๆที่โค้ชไลฟ์นะคะอันนั้นก็คือได้ความรู้เหมือนกันแต่ทีนี้ถ้าอยากใกล้ชิดกับโค้ชตัวเป็นๆอย่างนี้ได้สัมภาษณ์ได้เอ่อเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับว่าจะได้รู้ว่าตัวเราเหมาะสมกับอะไรยังไงไม่ว่าวันนี้ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทรงผมใหม่
อืม
อ่าเสื้อผ้าสีที่เหมาะกับเราสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หุ่นแบบนี้มันมันไม่จำเป็นต้องผอมก็ได้ถ้าถ้าเราแบบว่าตั้งใจจะแบบว่าเออทำแต่งตัวยังไงให้มันดูดีได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เออ เรียนคอร์สที่ใกล้ชิดกับโค้ชขนาดนี้ก็ก็ต้องมาค่ะก็ต้องเก็บเงินนะคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคนะ โอเคขอบคุณคุณเอ็มมากเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะ
ค่ะ สวัสดี
ในแง่ของการแต่งตัวเนี่ยหลายคนคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของการแสดงออกซึ่งความรักในตัวเอง แล้วก็ตอนที่เราแต่งตัวดีโอกาสดีๆก็จะเข้ามาแล้วก็เชื่อว่าโอกาสดีๆอันนี้ก็รอคุณเอฟอยู่เหมือนกันนะเป็นกำลังใจให้และรอชีวิตลุคใหม่ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเจอกับโค้ชใหม่ในคลิปดีๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย